สวัสดีค่ะ อันนี้ต้มโจ๊กของเราก็ได้แล้วนะคะ หน้าตาน่าทานค่ะ นะคะแล้วก็ตุ๋นไว้นะคะ ตุ๋นไว้1 ชั่วโมงค่ะ โจ๊กหมูนะคะ อันนี้เราจะใช้หมูชิ้นนะคะแป้งมันหน่อยนึง เพิ่มอีกหน่อย มันจะได้นุ่มๆ ตามด้วยรสดีแล้วก็ซอสน้ำมันหอย เยอะๆหน่อย พริกไทย กล้องใกล้ไปนะ พริกไทยหน่อยนึง ซอสฝาเขียวนะคะ หรือซอสภูเขาทองนั่นเองค่ะ แต่เราเลือกซอสฝาเขียวก็รู้กันแล้วนะคะ โอเคนะคะแล้วก็หมักไว้ค่ะ หมักไว้15 นาทีค่ะ ใส่ต้นหอมนะคะ หอมหัวใหญ่กระเทียม ใส่หอมหัวใหญ่ลงไปเลยค่ะ อันนี้เราล้างแล้วนะคะ ล้างก่อนนะคะ เพื่อความสะอาด แล้วก็ใส่ต้นหอมลงไป ใส่คนอร์ลงไปเลยค่ะ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เราตุ๋นไว้1 ชั่วโมงนะคะน้ำค่ะ อันนี้น้ำซุปของเราก็ได้แล้วนะคะ น้ำซุปต้มโจ๊กของเวลาเราจะทานนะคะ ก็คือเราก็ลวกหมูนะคะ ใส่กระชอนต่างหากนะคะ แล้วก็ลวกพอสุก แล้วก็ใส่ข้าวใส่น้ำซุปลงไปค่ะ